เอาละครับวันนี้เรามาเข้าแบบ เท ลูกตะกร้อต่อหม้อกันครับ นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายดูนะครับว่าเราจะติดตั้งแล้วเป็นยังไง
โย่
นี่วิธีใส่ตัวหนอนนะครับ เขาเรียกว่าตัวหนอนครับแต่เป็นประมาณว่าเป็นกิ๊บล็อกนะครับ เพื่อให้สองอันเข้า มาอยู่ในชุดเดียวกัน ไม่ง่ายไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับ นี่ครับวิธีใส่ของ หนอนครับ ได้แล้วครับหนึ่งชิ้นครับ เราประกอบแบบนี้เป็นก่อนนะครับเป็นสี่แผง เอาละครับจากเมื่อกี้เราก็ได้ประกอบ แบบกันข้างนอกนะครับใส่ตัวหนอนตอนนี้เราก็ได้ลองหลุมแล้วนะครับ เป็นไงครับ อลังการไหมครับใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมครับ
ชาดร้อย
มันประมาณ1 ลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ครับ1 ลูกบาศก์เมตรก็เท่ากับปูน1 คิวพอดี เราสั่งปูนมาแล้ว2 คิว คาดว่าวันศุกร์นี้ก็น่าจะได้เทแล้วครับ แล้วก็วันเสาร์เราก็น่าจะได้ขึ้นโครงแล้วครับ เพราะเราได้คุยไว้ กับ เจ้าของบ้านแล้วให้เรื่องรถเครนนะครับ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อเรื่องรถเครน วันเสาร์น่าจะได้ขึ้นครับ นี่หนึ่งหลุมเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นหนึ่งหลุมครับ นี่เดี๋ยวเราจะใส่ปูนไปเต็มเลยนะครับ ขึ้นมาเท่าเพจ ทีเดียวทีเดียว โอเคครับ ไปเลยครับเรียบร้อยครับหนึ่งเสา
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน
นายฟูพาดูเรื่องจริง
โอ้โหอร่อย
เอาละครับ วันนี้เราก็จะมายกเสากันแล้วนะครับ พอดี เจ้าเอกอยู่รถจอดอยู่ที่ บริษัทพอดีครับเราได้ ให้แกช่วยขับเดี๋ยวยกเสาขึ้นมา
สุด
นิดเดียวแล้วจะแต้มเลย โอเค เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วโชคดีนะครับได้แมคโครตัวเล็ก นี่นะครับน้ำเลยก็เราก็ตั้งได้หมดแล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวเรา ไล่ เชื่อมสักนิดนึง นี่แต้มนะครับเดี๋ยวเราค่อยซัดเต็มอีกทีนึง แต้มเพื่อให้มันอยู่ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับตอนแรกเราว่าจะใช้คนขึ้นกันนะครับ แต่เรามีคนแค่3 คน แล้วก็ผลักกัน มันไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะครับเสาหน้า6ครับ หนักอยู่หลายกิโลครับเป็น100 โลครับต้นนี้ ดูดิสูงไหม เม็ดละประมาณเกือบ50 กิโลนะครับเม็ดละ นี่ก็6 เม็ดก็คูณไปสิครับ ดีมากได้แมคโคร เพราะว่าถ้าสมมุติเราไปเอาเครนมันก็ ยังเกินความจำเป็นอยู่ครับมันก็เปลืองค่าใช้จ่าย เลย พอดีเจ้าเอกก็จอดรถไว้ไม่ได้ไปหน้างานครับวันนี้ครับพอดีจะหยุดปีใหม่ด้วย เพราะว่า ช่วงนี้เขาก็รวบรวมรถมาไว้ที่บริษัท
โอ้โหว่าร้อย
ช่วยดีมากครับ นี่นะครับใครสนใจ เรื่องแมคโครมี ตอนนี้มีอยู่7 ตัวแล้วนะครับก็นี่ ก็เบอร์โทรไปเลย APE เอกรถขุด นี่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กตัวนี้มีอยู่3 ตัวแล้วก็ขยับขึ้นไปถึงตัว200นะครับ ของจะมีตัว200 200แรงโอเคครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูอีกว่าเราจะทำอะไรกันต่อ เอาละครับวันนี้เราก็ได้เรื่องงามยามดีจาก เป็นวันแรกของปี64นะครับ2021เราก็ วันนี้เรามาขึ้นโครงนะครับวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ด้วย พอดีรถเคนว่าง เราก็จะทำการ ขึ้นตัวถักกันแล้วนะครับวันนี้ครับ ก็ได้เคนจากพี่สมยศมานะครับ ก็ทีมงานของเอก PE เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูนะครับว่า ตอนประกอบ เอา ตัวถักไปไว้แต่ละ ปลายเสา มันจะ เป็นรูปร่างไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวฉายดูเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลัง ปรับหาหมุนเพื่อ จะวางบน หน้างานได้ที่เป๊ะนะครับเอาแล้วครับเราก็ได้ขึ้น ตัวถักไปหนึ่งตัวแล้วครับตัวกลางครับ ปลายสุดจะสูง5 เมตรนะครับ เราใส่ไปหนึ่งตัว นี่ก็ต้องใส่ตัวค้ำนะครับ พอดี มือกล้องเราก็ไม่มีคนถ่ายนะครับเราก็ ถ่ายเองทำเองครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูเรื่อยๆ ตัวนี้ตัวกลางครับโอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายตัวหน้าให้ดู เราก็ได้ใส่ตัวที่3ตัวกลางนั่นนะครับน้องอาร์มครับน้องอาร์มครับ ขึ้นไป บด เบลที่เคนนะครับ สูงมากนะครับ ผมไม่กล้าขึ้นครับตัวนี้ครับสันนะครับ ยอดครับ โชคดีนะครับน้องอัน ครับโชคดีน้องอาร์มขึ้นได้นะครับกล้าขึ้นครับ
Rồi.
ไม่นั้นงานเข้าแล้วครับพอดี ช่างเราก็หยุดไป1คนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นตัวที่4เหลือตัวเดียวไว้นะครับ อีกตัวเดียวเราก็ ขึ้น ตัวจังทันนี้จบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เคนช่วยหิ้ว แปรที่เราต่อไว้แล้วนะครับ10ตัว10เส้น ขึ้นไปวางข้างบนไว้ก่อนครับ เพื่อจะได้ เราจะได้ไม่ขนย้ายขึ้นไปยากเพราะว่าเคนยกไปได้สบายและทีหลังเราก็ค่อยหาเลื่อนตำแหน่งของเราเอง
นายฟูพาดูเรื่องจริง
เอาละเราก็ได้ขึ้นตัวที่4กันแล้วนะครับ ยังทันตัวที่4ก็อันเป็นว่าตัวถักโครงถักเราก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ทีนี้วางแปรเดี๋ยวแปรเราก็ต่อไว้แล้วนะครับ13 เมตร10ตัว เดี๋ยวเราจะให้พี่สมยศยกขึ้นไปเลยครับ ไปวางไว้แล้วก็เราค่อยเลื่อนหาตำแหน่งเอา นี่ก็เป็นโครงลงรถนะครับ บ้าน APE นะครับ APE เอรถขุด ทีมงาน ฮะ ทำ ทีมงาน ครบครันนะครับนี่รถเคนก็มีนะครับ รถเคนก็เป็นทีมงาน เดียวกันครับของพี่สมยศ นี่ใครเรียกใช้บริการได้เดี๋ยวถ่ายดูนี่ก็ พี่สมยศของเราเองนะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทรนี่ เรียกใช้ได้เลยครับ โอเค
มี 3ตัน
นี่ตัวเล็กมี3ตัวนะครับ
3 ตัน 5 ตัน 7 ตันครึ่ง
มีตัวไหนบ้างครับพี่ยศ
มี3 ตัน6 ล้อ
ตัวนี้คือ3ตันใช่ไหมครับ
3 ตัน แล้วก็5 ตัน 10 ล้อ แล้วก็ 7 ตันครึ่งสูง23
5 ตัน
เมตร
อ๋อโอเคตัวนี้ตัว3ตันตัว5ตันที่มายกให้เราเมื่อวานนะครับ นี่ตัวนี้ตัวเล็ก เรียกใช้บริการกันได้นะครับ24ชั่วโมง ราคาก็เป็นกันเองนะครับ ดูช่างอาร์มกับช่างต้านะครับขึ้นไปเชื่อมกันอยู่ ใหญ่กันนะครับใหญ่มาก ทั้งหมดก็300 ตารางเมตรนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราก็ต้องต่อเสาหน้านี่เราต้องต่อ ออกมาอีก2 เมตรนะครับเราอาจจะใช้ตัวเก่าตัวเดิมที่เราตัด ออกไปแล้วก็ เสริมตรงนั้นออกมาเพื่อได้เท่าตัวข้างหลังนะครับ เพราะว่ามันจะต้องออกมา นอกกำแพงนิดนึงครับเพราะว่าที่เขายังออกไปได้อีกเป็นเมตรเลยนะครับ เอาละครับเราแปลขึ้นตัวที่ 5 ถึง 10นะครับ เราต่อไว้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสัก10 ตัวก่อน เพื่อเราจะได้ทำงานง่ายนะครับพอเราไว้ตรงข้างบนแล้วก็ทีนี้เราก็เลื่อน แต่ละจุดแต่ละนั่นไปหาตำแหน่ง ที่เราจะ เชื่อม มันก็เสี่ยงนะครับอันตรายครับถ้าทำ ไม่รู้ใจไม่ชำนาญนะครับ
ร้อย
แต่คนขับรถเครนก็ฝีมือนะครับพี่สมยศแกฝีมือมาก ขับนิ่มนะครับแล้วก็คำนวณได้เป๊ะครับ คำนวณได้เป๊ะคนที่ทำข้างบนก็ไม่อันตรายนะครับปลอดภัย พี่แกฝีมือนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะครับว่า เบอร์โทรแกเบอร์อะไรสนใจก็ ติดต่อไปที่เบอร์โทรได้เลยนะครับ สมยศการช่าง นี่ครับ แล้วขับเนียบมากครับขับนิ่มมาก โอเคครับ นี่ก็เราก็ได้สำเร็จลุล่วงเป้าไปได้ด้วยดี ขึ้นตัวถัก6ตัวครบ เอาแปรขึ้นไปไว้10ตัวครบ โอเค ยอด เดี๋ยวมันจะต้อง ขึ้นไปปลดเครนนะครับ เองความสูงผมก็ไม่ถนัดแล้วโชคดีนะครับน้องอำขึ้นได้นะครับ น้องอำขึ้นได้ น้องต้าก็ขึ้นได้เชื่อมได้นะครับ วันนี้เราก็ ช่างหยุดไป1คนนะครับเราก็มา3คน คิดดูดิครับ ติดต่อ เรามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเครนหรือรถแบ็คโฮ หรือโครงสร้าง โรงรถงาน รีโนเวทงานสแตนเลส เราก็มีงานสแตนเลสด้วยนะครับ สูงนะครับนั่นน้องขึ้นไปอยู่นั่นปลายนั้น5 เมตรนะครับนั่นนะ เสาหน้า6ครับ สูงมาก
นายฟูพาดูเรื่องจริงร้อย
เอาละครับทีนี้เราก็ทำการเลื่อนแปแล้วทีนี้ โอ้โห นี่นะครับ ช่างก็เขาชำนาญนะครับ เดี๋ยวก็ชำนาญนะครับ ช่างอาร์ม เลยบอกว่าเดินอย่างนั้นเลยเหรอวะนะ โอเค ให้คนกล้าขึ้นสูงแล้วก็ชำนาญนะครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก ช่างเขาก็ ชำนาญนะครับเขาทำงานโครงสร้าง นี้ตั้งแต่แรก จากวันนั้นที่เราได้เคนขึ้นมา โอเคเจ๋งมากครับนี่เราก็เลื่อนเดี๋ยวเราก็ ทีนี้เราก็ติด อันแรกก่อน แล้วก็เราวัดไปเมตร 20ช่วงละเมตร 20นะครับ เพราะว่าถ้าช่วงละเม็ดมันก็ ไม่จำเป็นต้องมือช่วงละเม็ดครับมันเยอะเกินไปเหล็กจะหนัก เม็ดยี่ก็อยู่นะครับเพราะข้างบนทำงานสะดวกทำงานง่าย ช่างเก้า ทำงานง่ายโอเคครับเดี๋ยวถ่ายดูต่อ เอาละครับจากที่เมื่อกี้เราได้ดันแปรกันมาข้างหน้าตอนนี้เราก็ได้ระยะแล้วก็เรา ทีนี้เราก็เริ่ม ติดเลยนะ สองหัวนะครับ ซ้ายหัวขวาหัวหนึ่ง ช่างเขาก็ชำนาญนะครับ มันช่วงนี้มัน12 เมตรนะครับ ผมก็ เอาแปรห่างช่วงละเมตรยี่มันก็ต้องใช้ แปรทั้งหมด11ตัว เราก็ต่อไปแล้วยาว11 เมตร อ๋อตัวนี้แปรยาว13 เมตร ลืมไปครับเพราะมันออกข้างกันด้วย นี่ครับ นี่ส่วนงานพื้นครับ งานพื้นเราก็ กำลังเตรียมความพร้อมเตรียมพื้น วางเหล็กไวเมตรนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราวางช่วงบ่ายวันนี้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เราสั่งปูนแล้วนะครับพรุ่งนี้ปูนตอน สายๆเขาก็จะมาเทให้เรา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราก็ทำทั้ง งานพื้นงานปูนแล้วก็งานเหล็กด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะมีกั้นห้อง นี่จะมีกั้นห้องนะครับ เมื่อวานเราก็ ตั้งแบบไปนะครับ แบบเทปูนแล้วก็เอาเป็นเหล็กตัวนี้แหละ มันจะได้รับน้ำแล้วมันตรงมันสวยงาม เท่ากันหมด เรากำลัง วางไวเมตกันอยู่ นะครับไวเมตเราก็ปูเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าปูนก็ มาแล้วก็ได้เทชุดนี้ส่วนหลังคาโน่นแปรครับ เราขึ้นแปรกันแล้วนะครับ คนละหัว ซ้ายหัวขวาหัวหนึ่ง เดี๋ยวก็น่าจบแล้วครับแปรครับ พอไปจบแล้วก็ทีนี้เราก็มาทำชุดหลังทีนี้เรา รู้ขนาดแผ่นแล้วเราก็สั่งแผ่นได้แล้วนะครับ
สุดๆ นายฟูพาดูเรื่องจริง
เอาละครับวันนี้เราก็ได้เทพื้นด้านบนแล้วครับ นั่น เราก็ได้เทพื้นด้านบนแล้ว จากที่เราได้เตรียมความพร้อมมาหลายวัน เลื่อนปูนไปวันหนึ่งฝนตก มานี้เรียบร้อยครับวันนี้ครับ สวยงามมาก นี่ก็ลง6คิวนะครับ6คิวกว่าๆแต่เอาสั่ง6คิว ตรงนี้ เอาละครับ นู่นอีกคันก็มาคอยแล้วครับ มาคอย2คันเลยนะครับ นี่เราเทปูน ช่างก็ทำกันไม่ทันเลยนะครับ นู่นอีกคันหนึ่งมาคอยแล้วครับ มาทีเดียว2คันเลย
โอ้อร่อย
พอไหม หมดเลยไหมโอเคครับ3โอเค6คิวครับ2คัน โอเคเดี๋ยวเราก็ เรื่อยๆ
นายฟูพาดูเรื่องจริง